เนี่ยงวดที่แล้วมันที่มันที่มันออกผสมไปคนหลาย
อืม
งวดที่แล้วเนี่ย
ลูกเขียน รายละเอียดให้เขาก่อน ค่ะ
งวดงวดนี้มักตัวใดกะค่ะคุณพ่อคะ
นั่นแหละคือเมื่อกี้นะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง โทษแต่ว่าที่สี่พิษตัวเดียวชุดหนึ่ง
แต่พอ
ศูนย์ พิษละสิบ เห็นไหม
เนี่ยแม่นเยอะอีพ่อแปดห้าศูนย์อันนี้แปดของพ่อเป็นแปดหนึ่งศูนย์เสียดายนะพ่อเนาะ
อันนี้ว่าอะไรหรอกรางวัลรางวัลย่อย
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งก็สิบล้านนะสิบห้าใบ
ค่ะ ก็ อุ้ยเห็นไหมพ่อ สิสิเป็นพ่อหมออยู่นี่อยู่บ่
เออ
ว้ายังอยู่
อยู่บ่
ยังอยู่ดี
ยังอยู่
ซื้อสี่หนึ่งสามไม่ลืมเลยสี่หนึ่งสามเก้าเก้าสี่สิบห้าใบ
อ่ะ
สี่หนึ่งสามเก้าเก้าสามสิบห้าใบดอกสี่หนึ่งสามสี่เก้าสี่
อ่า
เป็นหลักร้อย
เออผิดหลักร้อยนะพ่อเนาะ แล้วงวดนี้มีชอบอันไหนในดวงใจมั่งไหมพ่อชอบอันไหนเป็นพิเศษ
ตอนนี้แหละที่ชอบ
อันนี้ได้แม่
ชอบเจ็ด
แม่ได้แล้ววันนี้
เออ
แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดนี่ที่ชอบ เนี่ย
อืม
เนี่ยงวดที่แล้วที่ส่งให้ญาติธรรม ที่ส่งให้ญาติธรรมแค่เนี้ย
ค่ะ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเนาะพ่อเนาะ
ที่บวงสรวงอยู่ที่วัด ฉลองพระโค บวงสรวงกับพระบวงสรวงโตใหม่ สู่ขวัญอันเดียวกัน แต่ว่าเลขทูป
อืม
สามสามศูนย์ลงดูดูดิ
สามศูนย์อ๋อสามสามศูนย์มันก็เข้าสามศูนย์นะพ่อ
เนี่ย บอกชาวบ้านชาวบ้านแบบ
บ่เชื่อบ่พ่อ
คนแถวนี้ยากที่จะมาโต้แบบนี้ไม่มีคนมาตั้งแต่วันวันคนอยู่ใกล้ๆเคียงอ่ะ
อ่ามีแต่ทางไกล
ไม่ทางไกลมา
เออ
ค่ะมีแต่ทางไกลมา
ไปเห็นเราไปทำให้เรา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 สวดมนต์เขาเราเขาก็มันทำธรรมดา
ค่ะ
แบบเขายัง
ยังเข้าไม่ถึง
ไม่ถึงอย่างอยู่ใกล้อยู่ใกล้แบบ
ค่ะ แถวแถวใกล้ๆใช่
แบบใกล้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 ยีดังในวันน่ะ
อ่าสังเกตดูเพราะว่ารางวัลใหญ่ๆทำไมไปตกอยู่ที่คนทางไกลเดินทางมาที่คำชะโนดยัง
ที่เราไปทำให้อันนี้ก็บอกอยู่ว่าทำไมซองขันทำไมเป็นอันเดียวกันชุดเก่าเหมือนกันเอ้า โอ้ยเจ็ดเจ็ดเก้าเหมือนกันเขาบอกว่าคนเดียวทำก็เป็นแบบเดียวกันนะน้องเอ้า เราไม่ได้ทำเราวางไว้เฉยเรามาเองอะนะ
อ่า อ่า
เนี่ย
อ่า
ศูนย์ เจ็ดเก้า
แต่งวดนี้พ่อชอบตัวไหนนะงวดนี้
ฮะ
งวดนี้ ว่าผิดแล้วนี่
ไม่รู้จะตอบว่าไง
นะ
คุณพ่อจำวรการ
C H A W A K R K A R N
จัดเลยนะคะพี่น้องรางวัลที่หนึ่งนะคะพี่น้องงวดที่แล้วผิดหลักร้อยตัวเดียวเนาะค่ะรางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วผิดหลักร้อยตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้เอาใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะมื้อนี้ก็มาร่วมเปิด เบิกทรัพย์เนาะค่ะกับแม่หมอนาคีเนาะค่ะเฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนช่องทางแม่หมอนาคีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็สิเอารางวัลที่หนึ่งมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องค่ะ
แล้วเนาะรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ค่ะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แล้วแล้ว จำแล้วบาท จำไปได้เบิด แม่หามเต้นเด้อแม่ น้ำยังนี่ น้ำชาเขียว กินแม่ กินแม่ กินแม่น้ำชาเขียว
เดี๋ยว
นี่กินแล้วบ่
นั่งแม่ เออจะว่ากันสิ
กินกิน กินรส อันนี้เผือกเด้นี่เผือกนี่ แซ่บ แม่กินนั่น นี่ยังมันนึงหันชาไข่มุก
<laughs>
บ่มันบ่มันชาไข่มุก
โกโก้ อ้าวนี่นะคะพี่น้องคะอันนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะค่ะไม่ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างมันเจ็บคอค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นว่านี่ล่ะค่ะรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหกศูนย์เก้าค่ะพี่น้องค่ะ อืมเอากราบขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะล่ำผิดล่ำผิดศูนย์หกเก้าสนุกค่ะพี่น้องค่ะตัวเน้นมันเด้อค่ะศูนย์หกเก้าแต่ว่ากะกันพลาดเนาะค่ะหมุนหกประตูเนาะค่ะพี่น้องเด้ออย่าลืมหมุนหกประตูเนาะค่ะศูนย์หกเก้าเก้าศูนย์หกยังก็ว่ากันไปเนาะค่ะตัดเลนศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ไปแหนม
หกศูนย์ศูนย์หกแล้วก็หกเก้าเก้าหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อยู่ในทะเบียนรถแอดมิน พร พารวยคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเอาจังใดก็รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ก็ให้โชคให้หมานค่ะพี่น้องค่ะ
เฮ็ดพ่อกินตำหมักแตงยายจอยสองจานเนาะเอาแม่ไปได้หรอ
บางคนก็มาขอพรมื้อนี้มาหลายค่ะพี่น้องค่ะใกล้สิได้รางวัลที่หนึ่งแล้วเนาะค่ะปู่ย่าก็สิประทานให้ สามสิบล้านสิบสองล้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอให้เป็น เอฟ ซี แฟนช่องนี่ก็แม่หมอ นาคีเฮาก็ กำลังสิฮอดได้กำหนดหมายเนาะค่ะเฮ็ด พิธีเนาะค่ะเปิดทรัพย์เนาะค่ะเปิดทรัพย์เปิดสมบัติเนาะค่ะให้เบิกทรัพย์เบิกสมบัติให้ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะทาง ทางช่องนำเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะถ้าบ่เป็นเจ้าภาพหลักเป็นเจ้าภาพร่วมก็ได้ค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นเจ้าภาพรวมโอ้นางรำมีแต่ผู้งามๆค่ะมื้อนี้ ที่เนี่ย
เอา
แม่จ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อพ่อกับแม่หมอนาคีพี่น้อง วันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ถือว่าแพงแดงไว้ก่อน
ค่ะ
สีได้ข่อยใส่เบิดว่าจะข่อยถึกเลขพี่น้องเอ้ยแม่หมอมักเลขคือหยังนี่
ค่ะ ค่ะ
อ่าวันนี้ก็บวงสรวงให้ลูกค้าประเทศเบลเยียมนะคะ พี่น้องขอความสำเร็จได้เรื่องการเงินนะคะ
ค่ะ
ขอให้สิบหามือค่ะนะคะเจ้าปู่ศรีสุโธนะวันนี้ขอให้รวยๆนะคะ
ค่ะ สาธุค่ะแม่หมอสาธุค่ะแม่หมอเห็นเป็นตัวใดน้อค่ะ
แม่หมอเห็นเตี้ย
ค่ะ เพิ่งบารมีแม่หมอนี่แหละผู้หูแก้วตาทิพย์
อันนี้หก หก
หก
ห้า หกศูนย์
หกศูนย์
เออหกศูนย์อันนี้เป็นแปดก็ได้หกศูนย์แปดนี่มันตรงกับเลขธูปเนี่ยแปดหกศูนย์เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
โอ้แปดหกศูนย์เนาะแม่เนาะ
อ่าเลขธูปแปดหกศูนย์ขันน้ำมนต์อันแปดหกศูนย์ก็ได้นี่นะแปดหกศูนย์นี่นะ
อ่า อืม ค่ะ
เออเห็นบ่เลขธูปเนี่ยแปดหกนี่
อืม
อันนี้ก็บ่เต็มก็สิเป็นศูนย์นั่นแหละ
ค่ะ
แต่นี่ศูนย์มาอีกคือกัน
ศูนย์ไม่คือกันเนาะแม่ศูนย์
เออศูนย์มา
ค่ะแปดหกศูนย์นะคะพี่น้องเด้อค่ะแม่หมออ่า
แปดหกศูนย์พี่น้อง
ว่าแปดหกศูนย์เขาก็ว่าตามแม่หมอเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวท้ายเอาไว้ก่อนค่ะไว้ว่าเพื่ออยากไปเบิ่งอีก
ค่ะ
เดี๋ยวธูปกำลังจุดมาอยู่อันนี้บ่มีเลข
ค่ะ ค่ะแต่ว่าอีกเล่มหนึ่งแปดหกศูนย์เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะแปดหกศูนย์นะคะพี่น้องเด้อสำหรับ รัง
เอามารับน้ำมนต์
สาม เออ
มารับความรวย
สาธุ
นางงาม
อิติปิโสวิเศษเสอิติเสเสพุทธนาเมอิติเมนาพุทธตังโสอิติโสตังพุทธปิติ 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 บุญญาวาสนามีบารมีเงินไหลนองทองไหลมา
สาธุขอให้นาคีวัน
สาธุ
สัพพะเคราะห์สัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยจงห่างหาย
นิสามี รับเป็น นาคีหนูรับตัวจำสาวที่ประเทศเบลเยียมขอให้ได้โชคใหญ่นะคะขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษิ
ไปจากลูกหลานผู้ทำการสักการะ ด้วย เท น
สาธุ
ฐีนะ ปีหกเจ็ดนี้นะคะสาธุบารมีเจ้าค่ะสาธุสาธุ
จะไม่ได้ลูกของแม่หมอนาคีแปดศูนย์หกหกศูนย์แปดเขียนหกศูนย์แปด
ศูนย์มาอยู่นี่ศูนย์มาอยู่
อืม
เพราะว่าที่เป็นศูนย์อย่างนี้บ่ฮู้อยากว่างอยากว่างมาก แต่ว่าตัวนี้บ่บ่ได้
อืม
ตัวนี้บ่ได้ สวัสดีค่ะกันเลยย้อยสำเร็จภายในสิบห้าวันพี่น้องแม่หมอบนปูหายุประมาณอ่ากลางเดือนมีอ่ากุมภานะคะ ขอพรปูเจ้าปูศรีสุโธเจ้ายาศรีปทุมมาเฮ็ดพิธีให้อยู่คำชะโนดค่ะนะคะเพิ่นออนไลน์มาจากประเทศเบลเยียมนะคะ ก็ได้รับเงินสำเร็จนะคะ เรียบร้อยสิบห้าวันจริงๆนะคะเพราะขอปู่ว่าเจ็ดวันและสิบห้าวันอย่าเกินนี้นะคะ เพราะว่าลูกหลานมีค่าใช้จ่ายนะคะก็บอกปู่ไปจังสันพี่น้องแล้วก็ได้สำเร็จสมหวังนะคะเพิ่นก็ได้มาทำตามสัจจวาจาโดยแม่หมอบนให้ก็คือถวายเครื่องสักการะเครื่องเก้าพร้อมกับนางรำหนึ่งคนก็คือแม่หมอนี่แหละจะรำให้วันนี้นะคะ เป็นชุดเปิดบารมีค่ะพี่น้องคะอ่านะเพิ่นกับมื้อนี้เจ้าภาพโมทนาบุญกับเจ้าภาพ แล้วก็มีเจ้าภาพร่วมมานะคะ อยู่ที่อ่าบ้านดุงเนาะร้านผ้าเพิ่นนะคะ เป็นร้านที่แม่หมอไปซื้อชุดผ้ามาตัดชุดรำที่ใส่อยู่ล่ะพี่น้องนี่ก็ซื้อมาจากร้านเล่าแล้วก็ขอความสำเร็จให้ลูกชายจะไปทำงานที่ประเทศไต้หวัน สิ้นเดือนนี้นะคะ ขอให้ผ่านฉลุยทุกอย่างไม่ติดต่ออะไรเนาะก็ขอปูเดี๋ยวแม่หมอก็สิบอกเก้าให้หลังจากแม่ทำอ่ารำให้ถวายปู่ย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สีเก้าให้ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็อ่าท่านที่ร่วมมาบุญมาอโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมมานะคะ ขอให้รวยด้วยนะคะ เราจะรวยไปด้วยกันพรุ่งนี้วันที่สิบหกเป็นวันรวยวันนี้เป็นวันเอาโชคเอาลาภพี่น้องนะคะ ถือว่าเป็นฤกษ์ดีมีชัยที่เราได้บวงสรวงปู่ย่านะคะ โดยแม่จะจัดเดือนละสองครั้งไม่รวมกับส่วนลูกหลาน แต่วันนี้พอดีมีลูกหลานประสบความสำเร็จแม่ก็ร่วมด้วยนะคะถวายเมื่อนี้แม่เปิดธรณีด้วยนะคะบายสียี่สิบเอ็ดขึ้นนะคะ เราเปิดธรณีผู้ใดอยากมีบ้านมีรถ มีที่ดินเป็นที่อยู่อาศัยของตัวเองท่านพิมพ์เข้ามาในไลฟ์ได้เลยนะคะ วันนี้แม่เปิดธรณีด้วยเดี๋ยวรำอัญเชิญแม่ธรณีจะเป็นเพลงที่สองนะคะ หลังจากแม่รำถวายปู่แล้วนะคะ ใครที่เข้ามาในไลฟ์ผู้ใดอยากมีบ้านมีรถอยากขายที่ขายทางขอได้เลย ขอได้เลยผ่านไลฟ์ของแม่หมอนาคีได้เลยทำพิธีที่ลานบวงสรวงคำชะโนดพี่น้องเบื้องบรรยากาศนะคะอ่าถ้าได้ใครได้มาสักครั้งหนึ่งในชีวิตแม่บอกเลยคุณเปิดทุกอย่างโชคลาภเงินทองคุณมา บารมีอำนาจคุณมานะคะ คุณติดขัดอะไรนะคะ ขอปู่ได้ในไลฟ์เลยนะคะ นี่คือพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ทางออนไลน์ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นำฝากกดไลค์กดแชร์เป็นนาคีนะคะ เราบวงสรวงอยู่กับปู่กับย่าเห็นบ่ปู่ย่าประทับอยู่บัลลังก์นะคะ นี่เป็นลานบวงสรวงที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ พี่น้องคะท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วย
ค่ะจังไดก็ขอให้โชคดีมีชัยมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะแปดศูนย์หกเลขมงคลเลขนำโชคค่ะโชคโชคมันมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ